นี่ครับเข้าเขตเศรษฐกิจ แต่ว่าลิงก็เต็ม เมื่อสักครู่เห็นผมเห็นพี่เขาถือปืนยาง ขู่ลิง เดี๋ยวผมจะพาดูมันจะ ถ่ายลิงมาครับตา เดี๋ยว ตลาด เทศบาลของจังหวัดลพบุรีครับน่าจะเป็นตลาดหลักของที่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่ แต่ว่า <laughs> ในตลาดนี้ก็น่าจะเผลอไม่ได้ครับผมก็ไม่รู้เนี่ยมันไต่ตามสายไฟ ก็เสียวไฟฟ้าช็อต อันนี้กลางวันนะ เนี่ยครับ มันก็อยู่ของมันไปเรื่อยๆเข้ามาหาของกินในตลาด อ่าลอลิงไต่ลาวครับสมชื่อเคยท่องเอาไปไปไป อ่าตัวนั้นจะโลดลงมาไงเอาดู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  มาละมาละมาละ มาละ ไปมาละมาละมาละเอา เงียบ เสาไฟฟ้าหม้อแปลงแรงสูงอยู่นี่ด้วย เอาเอาเอา อยู่บนหัวผมแล้วไปละ จะดูมันไป อันนี้ผมจะเดินเข้าตลาด ของตัวเมืองลพบุรีนะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นย่านตลาดเช้า ไม่แน่ใจ เพราะตลาดก็อยู่กับลิง แหนมครับแหนม ส้มสี่สิบห้าบาทเนี่ยโลโลขนาดเล็ก อันนี้เป็นตลาด อันนี้น่าจะเป็นตลาดเช้าครับที่ผมมานี่มันบ่าย บ่ายโมงกว่าตลาดมันเหมือนจะวายไปนะ ตลาดจริงๆครับ น่าจะเป็นตลาดตอนเช้า แต่ก็ไม่น่าจะบูมมาก น่าจะอยู่ที่ลิงนั่นแหละครับ หลังจากเดินออกมาจากทางตลาดครับ ก็จะมาเจอวัดปืนวัดล้าง ซึ่งเป็นกลุ่มวัด ที่สร้างในพศสองพัน สองร้อยสามสิบ ก็สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ อยุธยาตอนกลางหน่อยๆ ปลายมาหน่อยๆ เขาไม่ทอดเกลือ หลวงตาผมคงไม่เข้าไปลึกกันนี้ ก็จะมีการจัดงาน ก็มีเด็กแสดงอังกะลุงของแท้นี่ อังกะลุงครับ วิไลเลิศฟ้า เพลงเอ่อทำนองเด็กปั๊มครับ แต่ต้นเพลงเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่แน่ใจครับก็ดัดแปลงมา เอ่อ เพลงสมัยเก่า ไล่เลิศฟ้ามาทำงานแลกกับเงิน ที่ว่า มาทำงาน อังกะลุงครับ โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ มาดู แล้วก็จะมีกิจกรรม เป็นในส่วนของใกล้ๆที่จัดงานแล้วนะครับ ขนม ก็น่าจะแบบโบราณผมสนใจตอกเส้น กิจกรรมงานสมเด็จพระนารายณ์ครับ ตอกเส้นชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงสามร้อย
ธรรมดาผมคิดหกสิบนาที แต่ว่าผมเอาแค่หกสามร้อยก็พอ
อ๋อ เขาเขาไม่ได้ทำเป็นชั่วโมงครับเขาทำเป็นหกสิบนาที <laughs> ก็หาดูยากอยู่นะครับ ตอกเส้นนวดเส้นแบบนี้ อ๋อแกก็จะมีรู นึกว่าคว่ำหน้าไงไม่หายใจเห็นละ อีกยังมีรูครับ เป็นหนึ่งในกิจกรรมในงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครับ ทางโน้นก็จะมีวงอังกะลุง ครับ ด้านข้างน่าจะเป็นบ้านทูตวิชาเยนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งโน้น เดี๋ยวจะดูกลางคืนก็จะมีเทียนจุดรอบ เดี๋ยวจะพา เดินดูกลางคืนอีกรอบ ว่าเป็นยังไง